ประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้หลวงพ่อพยอมกัลยาโณนะครับ เดินทางมาบิณฑบาตนะครับ ได้นำผลไม้นะครับ ของทางวัดมาแจกให้กับทุกท่านที่ทำบุญด้วยนะครับ
ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดสวนแก้ว ผมเอ่ยชื่อวัดสวนแก้ว ผมเชื่อว่าในประเทศไทย แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังมีใครนึกไม่ออกนะครับถ้าเอ่ยชื่อว่าคือวัด ของพระอาจารย์พยอมกัลยาโณ ผมเชื่อว่าคนไทย 100% นะครับต้องรู้จักวัดสวนแก้วและพระอาจารย์พยอมกัลยาโณนะครับ ผม มาที่นี่ครั้งล่าสุดนะครับผมคิดว่า น่าจะ เกิน10ปีครับไม่ได้เข้ามาที่นี่10ปีหรือ10กว่าปีแต่วันนี้พอได้เข้ามาในวัดสวนแก้วเนี่ยจำไม่ได้เลยครับเพราะว่าวัดสวนแก้วที่ผมได้เห็นในวันนี้นะครับ ไม่ใช่วัดสวนแก้วในความทรงจำเมื่อหลายปีก่อนนะครับแต่ว่าผมอยากจะเรียกมันว่าเป็นอาณาจักรมากกว่านะครับถามว่าไอ้คำว่าอาณาจักรเนี่ยมันผุดขึ้นมา ด้วยความรู้สึกยังไงก็เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงทางด้าน กายภาพ พื้นที่ของวัดสวนแก้วในปัจจุบันนี้นะครับทราบว่าขยับขยายจาก ประมาณ10กว่าไร่เมื่อหลายปีก่อนนี่ครับกลายมาเป็น200กว่าไร่แต่ว่า200กว่าไร่อุทิศให้กับการเกื้อกูลผู้คนเกื้อกูลประชาชนนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับมันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานี้พระอาจารย์พยอมกัลยาโณไม่เคยหยุดที่จะทำอะไรนะครับเพื่อพุทธศาสนิกชนหรือว่าเพื่อคนที่ตกทุกข์ได้ยากแม้แต่วินาทีเดียวแต่ว่าต้นเหตุที่ผมมาที่นี่วันนี้เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า โควิด -19 ครับ ผมได้ทราบข่าวจากหน้า ของสื่อสารมวลชนว่าพระอาจารย์ลุกขึ้นมาประกาศว่าใครที่ตกงานใครที่ว่างงานใครที่เดือดร้อนใครที่ยากลำบากช่วงนี้ให้มาเลยที่วัดสวนแก้วนะครับ มีทั้งงานมีทั้งอาหารมีทั้งที่นอนมีทั้งเงินนะครับแต่ว่าต้องไม่มีสามขี้คืออะไรเดี๋ยวเราจะคุยกับพระอาจารย์พยอมกัลยาโณครับ พระอาจารย์ครับผมมาที่นี่ครั้งล่าสุด ผมคิดว่าเมื่อสัก9 ปี 10 ปีได้ครับ แต่มาวันนี้ ภาพในความทรงจำของวัดสวนแก้วที่ผมมีเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับ นี่หมายความว่า
ปีนี้ระยะ 2 ปีนี้
ครับ
อาตมาทุ่มเทพัฒนาเพราะว่าอายุ70คิดว่าจะสร้างผลงานดีๆไว้เป็นอนุสาวรีย์ชีวิตสักชิ้นสุดท้ายของชีวิต
ครับ
แล้วก็อยากให้มันเสร็จก่อนตายไม่อยากให้ตายก่อนเสร็จ ก็เลยทำหำรุ่งหำค่ำ วันละ 15-18 ชั่วโมง
พระอาจารย์วัดสวนแก้วในปัจจุบันนี้
อาณาจักรที่ดิน
เป็นอย่างไรครับผมอยากใช้คำว่าอาณาจักรแต่ว่า
ตอนนี้เฉพาะ ที่ดิน
ครับ
รวมทั้งหมด210 ไร่
เฉพาะที่นี่เป็น200กว่าไร่แต่ว่า
ใช่รวมทั้งหมด
สาขาอื่นในประเทศอีกเหรอครับ
3,900 ไร่
3,900 ไร่อีกกี่สาขาครับพระอาจารย์ครับ
11
11 สาขาอันนี้
คุณไม่ถามตั้งนิดแต่ว่า
ครับ
ทำไมมาทำแบบนี้ไม่เหมือนที่อื่นเขาทำ
นี่ไงครับความแตกต่างอันนี้พระอาจารย์ต้องมีเจตนามีที่มาที่ไปครับ
ที่มาที่ไป ที่มามันเกิดสัก20 กว่าปี
ครับ
วันนั้นนั่งดูข่าว ไม่ใช่ในวัดเราไปดูที่ไหนไม่รู้ แต่มันเกิดมีเด็กผู้หญิงอายุ10 ขวบ มันให้สัมภาษณ์แล้วมันร้องไห้
ครับ
ว่าหนูเป็นลูกทหารพ่อเป็นทหาร แต่พ่อหนูเนี่ยไม่รู้รักษาแผ่นดินให้ใครอยู่ แต่แผ่นดินให้ลูกเมียครอบครัวอยู่ไม่มี เพราะตอนนั้นไปปลูกบ้านอะไรมันล้ำที่สาธารณะอะไรเขาเนี่ย
อ๋อ
เขาก็ไล่ให้รื้อออก
ครับ
เด็กก็ไม่มีที่อยู่พ่อก็ไม่มีที่อยู่แม่ก็ไม่มีที่อยู่ พอคนเขาไปสัมภาษณ์มันก็ร้องไห้ แล้วมันหลุดประโยคนี้ พ่อหนูไม่รู้รักษาแผ่นดินให้ใครอยู่โอ้เรื่องนี้ก็กดดันเราพอสมควรแล้วนะ เราก็คิดพอเอิญมาโดนไอ้คำที่เด็ดดวงเลย ก็บอกศาสนิกในศาสนาไหน ถูกปล่อยปละละเลยจากผู้นำศาสนาให้อดอยากยากจนข้นแค้นฝืดเคืองศาสนานั้นจะอยู่เป็นที่พึ่ง ของศาสนิกนั้น ได้ไม่นาน หลวงพ่อพุทธทาสสอนว่าการทำงานคือการประพฤติธรรม เพราะการทำงานมันต้องอดทนต้องเสียสละต้องมีสติต้องมีปัญญาไม่ให้งานเสียหายผิดพลาด ทีแรกเราก็นึกค้านในใจเรานึกว่าต้องไปนั่งหลับหูหลับตาแต่ว่าไอ้การทำงานนี่มันต้องกระทบอารมณ์
ครับ
มาอยู่กับเด็กเนี่ย400-500 คนเนี่ยไม่มีแล้วไอ้เด็กนี่ไม่สร้างปัญหาให้ปวดหัว เจ็บอารมณ์เดือดดาล
นี่
ถ้าเราไม่ฝึกคุมอารมณ์ตอนนั้นป่านนี้เราก็คงเป็นโรคประสาทไปแล้ว ไหนจะคนชรา ขี้เมาขี้เกียจขี้ขโมยอะไรไม่รู้
ครับ
มันไหลเข้ามาหาเราเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกจิตให้ดีนะ สติแตก
ครับ
เพราะนั้น การที่แล้วไปตรงกับคำสอนพุทธเจ้า เมื่อเห็นประโยชน์ตนรีบทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เมื่อเห็นประโยชน์ผู้อื่นก็ทำประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทหรือเป็นไปได้ทั้งสอง
ครับ
ทั้งประโยชน์ตนก็ทำประโยชน์ผู้อื่นก็ทำ คู่กันไป
ครับ
อาตมาคิดว่ามาชอบแนวนี้ ไม่ชอบเป็นพระที่เคร่ง
ครับ
แล้วทำอะไรไม่ได้
ครับ
เคร่งโดยไร้ประโยชน์สงบเย็นแต่ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้ไม่ชอบ
ไม่ใช่พระอาจารย์พยอม
ชอบต้องสงบเย็นต้องเป็นประโยชน์
ครับ ครับ
เราก็เลยคิด ไม่สร้างโบสถ์ไม่สร้างเจดีย์ มีเงินซื้อที่ซื้อที่ซื้อที่ ซื้อตะพึด คนด่าไปด่าไปว่าไปเป็นไอ้เสียยอมเป็นอะไรว่าไป แต่คนที่มาอยู่กับเรา ถ้าไม่มีพระพยอมเราจะไปกินนอนกันที่ไหนยังไง เมื่อ2 วันนี้ไปนอนวัดหนึ่งที่อยุธยาพ่อลูกตกงานแต่พ่อโดดน้ำตายลูกก็บอกพ่ออย่าทิ้งหนูไปสักพักหนึ่งลูกก็โดดน้ำตายตามถ้า2 คนมานอนวัดสวนแก้วคุณว่าตายไหม
ไม่ครับ
ไม่ตายทั้งพ่อทั้งลูก
ครับ
แต่มาไม่ปล่อยให้ตายเด็ดขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเลือกเดินทางประโยชน์ตนก็ทำประโยชน์ผู้อื่นก็ทำ เผยแพร่
สงเคราะห์
สงเคราะห์
พัฒนา
พัฒนา
3ข้อ
3 ข้อ
นี่ที่ผมมาวันนี้นี่ก็เพราะว่าผมจะเนื่องจากเรื่องที่พระอาจารย์อยากจะช่วยคน เนื่องจากโควิดนี่แหละครับผมทราบว่า พระอาจารย์สามารถที่จะช่วยคนรองรับคนได้หลายร้อยคนแต่ว่า
เป็นพัน
เป็นพันแต่ว่ามีคนมาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้มา100 กว่า
100 กว่า
เพราะว่า
ครับ
มันจะทยอยวันละ20 30เพราะข่าวเปิดตัวว่าจะมารับเนี่ย
ครับ ครับ
มีคนตกงานเนี่ยมันเพิ่งเปิดได้2 อาทิตย์
ครับ
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
คนก็ยังเตรียมตัวไม่ทัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้หมายความว่าพระอาจารย์ยังรับได้อีกหลายร้อยคน
อีกไม่น้อยก็300ขึ้นไป
300ขึ้นไป
เพราะเรามีสาขา
ครับ
ส่งไปตามสาขาได้
ครับ
คนชราตอนนี้ก็เลี้ยงไว้103 คน
ในวัดนี่นะครับ
คนพิการอีก30บางทีก็ส่งไปอยู่ตามสาขาบ้างเพราะว่าอย่างสาขากบินเนี่ยเราสร้างบ้านหลังเล็กหลัง
ตอนนี้ ครับ
เหมาะสำหรับคนชรา
ครับ
บันไดไม่ขึ้นสูงก้าว2 ขั้นขึ้นเบี่ยงก้นเขานอนได้เลย
ครับ
เพราะคนชราขึ้นบันไดสูงเดี๋ยวพลัดตก เราก็ทำไว้เฉพาะทางสามารถพักได้อีกเป็นร้อยๆ
ครับ 3,000 กว่าไร่ทั่วประเทศนี่พระอาจารย์ดูแลคนอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้
บางช่วงมันจะ1,900สูงสุด 2,100 เคยมี
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่เรา 1,600 1,700
คือใครตั้งตัวได้ก็ออกไป
ก็ออกไป
ใครออกไปครับ
แล้วเช่นอย่างเมื่อเขามาคราวนี้นะ
ครับ
ค่าแรงทั่วไปมัน 300เราให้ 200แล้วเก็บเข้าสมุดออมเป็นสมุดเหลืองๆ
ครับ ครับ ครับ
100ถ้าคุณจะออกวันไหนก็เบิกไอ้100เนี่ยถ้าคุณอยู่3 เดือนได้
ครับ
9,000เป็นทุนไปติดเนื้อติดตัวไปแล้ว
ครับ
พอมีหน้าตักบ้าง
ครับ
ถ้าคุณไม่ออกเราไม่จ่าย
เพราะว่าอยู่นี่ก็อยู่กับวัดกินกับวัดอะไรครับ
เรายังไม่จ่ายคุณออกวันไหนจ่ายให้ทันที
อืม
คุณจะได้ไปทยอยให้คนอื่นเข้ามามั่ง
ครับ
ถ้าไอ้คนนี้มันอยู่ฝังอยู่งี้มัน ไอ้คนอื่นมันจะไม่ได้เข้ามา
ครับ
คุณได้ไป10,000 20,000 30,000 คุณไปต่อยอดเอาเอง
ครับซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็เหมือนกับมีตะกร้ารอไว้เหรอครับคนก็มารอคิวอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่
ตรงนี้ออกนี้ก็เข้ามา
ใช่ใช่
ครับเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับพระอาจารย์ครับ
ที่นี่เราเน้นว่าอย่ามีสามขี้
ครับ ครับ
ขี้เกียจ
ครับ
ขี้เมา
ครับ
ขี้ขโมย
ครับ
ขี้ขออีกตัว
ที่ขอ
ขี้ขอแม่บางคนนี่มันแย่มากพอโยมมาวัดเยอะๆจะเดินขอ มาตกระกำลำบากไม่มีข้าวกินให้ทำงานไม่ทำเดินขอ ขี้ขอนี่ ไม่เอา
อืมครับ
มีงานให้ทำมีเงินให้ใช้มีข้าวให้กิน
ครับ ครับ
ยังเดินขออีก ไม่มีศักดิ์ศรีเลย
ครับ
มาอยู่วัดนี้ขอไม่ได้ วัดนี้ไม่เลี้ยงขอทาน
เฉพาะที่นี่200กว่าไร่ของวัดสวนแก้วในปัจจุบันนี้มันประกอบถ้าเป็นบริษัทก็เป็นแผนกเป็น
ใช่
ส่วนเป็นอะไรอย่างนี้อย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
มันก็มีเกษตรกรรม
มีเกษตรครับ
พาณิชยกรรมอุตสาหกรรม ส่วนเกษตรกรรมมันจะมีแผนกเพาะปลูกตอนชำแล้วให้ส่งให้ฝ่ายแผนกขายก็ขายแผนกเก็บก็เก็บมันจะเป็นแบ่ง ส่วนพาณิชยกรรมก็ฝึกเด็กขายของนี่คุณจะเห็นว่ามันจะมีเด็ก
ครับ
นักเรียนม.4 ม.5 โรงเรียนปิดเทอมก็จะมาขายของขายผักเก็บผักขายอะไรเงี้ยไอ้นี่พาณิชยกรรม อุตสาหกรรมก็ ผลไม้เราเนี่ยมันต้องแปรรูป
อืม
มะม่วงถ้ามันเหลือก็ต้องดอง
ครับ
กวนแล้วก็ไอ้สิ่งที่ของก็บริจาคมาก็แปรรูปให้มันเป็นอะไรที่มันมูลค่าเพิ่มอ่ะ
ครับ
นี่พวกอุตสาหกรรมทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะ เรายังมีอะไรแปลกๆที่คุณได้ดูไหมมันมีเต็นท์หนึ่งมีผลไม้เยอะ
ครับ
แล้วเขียนว่าแล้วแต่หยิบแล้วแต่หยอด
ครับ
บางคนหยอด20 บาท
ครับ
ซัดไป30 กิโล
ครับอันนี้ในออนไลน์
ยังไม่ได้โลละบาท
โด่งดังมากครับ ครับ
แต่บางคนก็
ครับ
หยอดร้อยหยอดพัน
ครับ
มันก็ถัวเฉลี่ยเกลี่ยกันไป
มันก็ ครับ แล้วใครบริหารจัดการให้พระอาจารย์หรือพระอาจารย์จัดการบริหารจัดการพวกนี้
เดี๋ยว อาตมาก็คิดเป็นต้นคิด
ยังไงครับ ครับ
แล้วก็ คัดเลือกทำ QC กัน ว่าใครมีหัวทางไหน จะเหมาะกับ QC ข้อไหนไปไหน ก็เดินเรื่องไปและตอนนี้อาตมาเริ่มถอยตัวออก โดยเอาเด็กรุ่นเล็กๆที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่มัน7 ขวบ5 ขวบ บัดนี้มันโตแล้วก็เรียนเทคนิคเรียนอะไรต่ออะไรเมื่อจบ อาตมาก็เอารุ่นเก่าซึ่งอายุ 70-80 ที่ช่วยกันนะเป็นกรรมการวัดเนี่ยออกหมดเลย
ครับ
เอารุ่นใหม่เนี่ยที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนี่ยลูกหม้อ เป็นผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการเลขาอะไรต่างๆก็ว่าไป
เพราะอะไรครับพระอาจารย์ครับ
มันต้องหาสืบต่อ เราจะไปปล่อยให้ เราทำอยู่จนกระทั่งเราตายปั๊บล่ะเด็กพวกนี้สืบไม่ได้ใช่แล้ว
พระอาจารย์วางระบบอย่างไรแล้วถ้าสิ้นพระอาจารย์แล้วจะยังไง
ถ้าเราไม่มีคนถามเยอะ
ครับ
ถ้าพระพยอมตายจะอยู่กันยังไง เราต้องรีบวาง
พระอาจารย์วางแผนไว้หมดแล้วคิดไว้แล้ว
แต่ปล่อยให้เขาทำ
ครับ
ถ้าเขาติดขัดไม่ได้มาปรึกษา
ครับ
ถ้าปล่อยได้ทำไปเลย
ไม่ได้มีนักบริหารจัดการมืออาชีพมาเป็น
ไม่มีแต่บังเอิญ
ครับ
เราเพาะบ่มอบรม มันมีช้างเผือกมาเป็นตัวสองตัว
ตัวเจตนารมณ์ของพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ต้องการที่จะทิ้งศาสนสมบัติไว้
ชิ้นสุดท้ายของชีวิต
นะครับ ชิ้นสุดท้ายแต่ก็คือทิ้งไว้เพื่อที่จะให้ทำหน้าที่ต่อมนุษยชาติ
ใช่ ใช่
ทีนี้มันจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ อย่างไรพระอาจารย์คิดไว้ยังไงครับ
เรา อาตมาอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ครับ
อนาคตยังมาไม่ถึงอย่าไปภาวะพะวงกับมันเลย
ครับ ครับ
อดีตมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
ทำปัจจุบันดีที่สุด แล้วเราก็มีสมองที่ว่าเมื่อจะให้สืบต่อก็ต้องให้เขามาเริ่มสืบแทนเรา
ครับ
เมื่อเรายังไม่ตาย ตรงไหนแนะได้แนะตรงไหนนำได้นำ
ครับ
พอเราตายปั๊บเชื่อว่าที่แนะนำไปนั้น แล้วสร้างฐานไว้ขนาดนี้ ไอ้คนรุ่นหลังต่อยอดไม่ได้ เป็นความอาภัพของมัน เป็นความอาภัพของชาติ
เพราะพระอาจารย์ทำไว้ดีที่สุดแล้ว
ใช่
ครับ
อาตมาว่าลงทุนทำให้ขนาดนี้มันสามารถเลี้ยงคนได้เยอะแยะ
ครับ
ต้นทุนทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องสร้างบนแผ่นดิน เพราะนั้นการหาแผ่นดินให้ถึง 3-4 พันไร่นี่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ครับ
เขามีกัน5 ไร่ 10 ไร่เขายังรอดตาย
ครับ
ไอ้นี่มี 3,000 กว่าไร่มันไม่รอดกันก็ เราต้องปลง
แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ให้เขาเฉพาะไอ้ตัว งานตัวแต่อาจารย์ฝึก
อามาว่าที่ให้สำคัญที่มาภูมิใจที่สุด
ทุกเรื่องนะครับ ครับ
คือให้สติปัญญา
ให้สติปัญญา
ให้การทำเป็น
ครับ
คือนโยบายอาตมานี่อาตมาชอบมากและคนทั้งหลายก็เห็นด้วยเยอะ
ครับ
ปีนี้เรามีนโยบายดวงตาเห็นธรรม ใครเห็นอะไรแล้วทำใครเห็นอะไรแล้วทำแต่เราจะขึ้นแต้มไว้
อืม อ๋อครับ
ตัวเลขจะขึ้นเลย ไอ้นี่เห็นโอ้ตรงนี้น่าทำไอ้นี่น่าปลูก
อืม
ไอ้นี่น่าจัดการ ทำมาชิ้นหนึ่งมันก็ได้แต้มขึ้น ไหมว่า เศรษฐีก็บอกยังขาดไฟ แล้วคุณไม่คิดว่าวันหน้ามันจะขาดอะไรบ้างเหรอ แล้วอย่านึกว่าโควิด ผ่านไปตัวใหม่ไม่มาอย่าหวังนะแผ่นดินไหว